ไปไหนต่อ รอรถมารับ
ใช่ รอรถมารับ
ไป
อีกที่พักหนึ่ง
นี่คือหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
ครับ เรายังอยู่ที่เดิม แค่กลับมายืนตรงที่เดิมทุกอย่างก็คือ
กลับมา ขยับตัวก็ไม่ได้ ทำไฟล์ก็ไม่ได้
เสียเวลามากทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เราเสียเวลาไป สี่สิบเจ็ด นาทีโดยที่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ใช่ เอ๊ะ ขอกระเป๋าสีชมพู
อันนี้สีชมพูครับ
ใช่ใช่ลืมไปตาบอดสี
อ๋อนานมาก Plan is no plan เหรอครับ เจ้าสัน เอาอีกแล้วเหรอครับ ทุกวัน ทุกวี่ทุกวัน ฝนตกซะด้วย ผมแนะนำให้เราแบบ ตรงอย่างเดียว แล้วก็ค่อยซ้าย ขอปิดตาไว้นิดนึง เมื่อคืนนอนน้อยเหลือเกิน เสียงเพลงเสียงดนตรีมันดังมาก วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเล่นที่ออสโล แต่ร้านรวงทุกร้านเขาปิดหมดเลย เสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่มี ไม่มีใส่ ปิดจริงๆแล้วเนี่ย เงียบครับ คาวโจฮันเกตเงียบกริบ เออ นั่นสิ เข้าไปเลย อันนี้คือโบสถ์ ประจำเมืองของออสโลนะ ถ้าพี่เดาไม่ผิดเนี่ย คนมากันเยอะมาก แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย เท่าที่ผมเข้าใจอะ ชาวไวกิ้งเขายังไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ไง ใช่ไหมคริสต์คริสต์เนี่ย
ใช่ถ้าถ้านานมากแล้ว
พระเจ้ายังไม่ได้เข้ามาในใน
ใช่
เป็นแบบเขานับถือแบบ
มันเป็นโนดิก
เทพเจ้าอ่ะ อืม
ก็อันนั้นก็จะมี หลายคนชอบสับสน
อืม
ระหว่างของกรีกกับนอร์ดิก
อ่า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 
เพราะแบบมันก็ <laughs> ก็ใกล้เคียงกันอยู่
แต่ของของ ของกรีซเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนกับ
ซูสโพไซดอนเฮดิส
ซีใช่ซูแต่อันนี้จะเป็นเอ่อ
โอดินโทร์
โอดินทอร์เฟรย่า
อ่า เฟรยใช่
โลกิ
อ่า
ผมดันชอบโลกิซะด้วย นี่เราจะยังไม่เข้าไปที่เวทีนะครับ เราจะลองเลาะมาอีกถนนหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยโดนเอ้ยไม่ใช่เคยโดน เคยเดิน
<laughs>
<laughs> โทษครับ เมื่อคืนนอนน้อย อยู่ข้างบนเหรอครับ Everyone ไกลไหม ไม่เท่าไหร่เราไกล
พี่น็อตอยู่กินแค่นี้เหรอ
ใช่ ยังไม่ได้ตัก <laughs> ยังไม่ยังไม่ได้ตักเลย
หมดแรงต้องเติมพลังก่อน
รีวิวหน่อยครับ
ดีเฮ้ยตอนเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็เลยลองดู เข้ามาตักอะไรเรียบร้อยแล้ว จะไปตักน้ำจิ้ม ไม่มีโชยุตรงนั้นอ่ะหันไปดูหันไปดู มีแค่ติ่มซำซอสกับเกี๊ยวซ่าซอส ก็เลยเลือกเกี๊ยวซ่าซอสมา เปรี้ยวอ่ะโชยุนิดนึง แต่ว่าพอกินได้ สรุปพี่ดิบไปถามมีโชยุไหมโชยุอยู่ตรงนี้
อืมวาซาบิ
อ๋อ เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน เฮ้ย ยินดีต้อนรับนะครับ
เฮ้ยร้ายไอ้พวกนี้มันร้ายไม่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 มีชวนกันเลย ไม่มีบอกกันเลย ว่ามีทีเด็ด
ปีก
พีกอะมาเจอกันในร้านเฉย โดยไม่ได้นัดหมาย
เราเดินไปหยิบได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้เขารู้ว่าเรามาจากไหน
หรือว่ามัน
ไปกันเลย
คือเสื้อตัวนี้ซื้อที่อังกฤษฝนตกหนาว ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เลยต้องหาเสื้อที่มันสามารถกันฝนได้ด้วยแล้วก็กันความเย็นได้ด้วย ก็เลยโดนตัวนี้มา
อืม
แต่ว่าพอมาถึงที่นี่ร้อนมาก เสื้อกล้ามยังเหงื่อออกอ่ะ ก็เลยต้องโดนอีกแล้ว ซื้อเสื้อกันลมไม่ซื้อละ
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วหวังว่าครบทุกสภาพอากาศแล้ว แป๊บเดียวจริงๆครับ
สรุป
โอเค เมื่อวานที่เสียเสื้อไปเราก็จะได้เสื้อใหม่กลับคืนมาแล้ว
ได้มาสองตัวละ
พอไหมวะตังค์ เช็คตังค์ก่อน พอหมดพอดี จริงๆแพ้หัวกะโหลกจริงตัวนี้แม่งโอ้โห
เออ
ดูดิ
เฮ้ย เอา เอา
เนี่ยดูดิ
เอา เชื่อเหรอ
โอเค ตัดสินใจแล้ว โอ้ย
สังเกต <laughs> กระเป๋าเดินทาง คอฟฟิน
เฮ้ย โคตรชอบ
อันนี้สองใบ
อยากได้เลย โอ้โหโดนจัดอ่ะ
โคตรดีอ่ะ
อืม
เออ เท่นะ นี่ไปเล่นคอนเสิร์ต
ก็ ตอนนี้ก็อิ่มมากแล้วครับ เมื่อกี้เราก็ไปเดินช้อปปิ้งมา ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าของใช้ที่มันจำเป็นที่ ต้องใช้ในการทัวร์ครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็แจกไปเยอะอยู่ หมด เรียกได้ว่าเกือบหมดตัว เกือบหมดตัวนะ อืม เพราะว่าแหวนต้มหู สร้อยอะไรไปหมดแล้ว เสื้อแจ็คเก็ต ก็เลยต้องหาซื้อของนิดนึง ซื้อของเรียบร้อย รับประทานข้าวเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวรอ ขึ้นรถไฟตอนประมาณบ่ายสามโมงครับ แล้วก็ กลับไปที่ที่ฮาม่านะครับ ไปพักเยลุมเยลุม ไม่ใช่ฮาม่า แต่ว่าใกล้ๆกัน อ่า แล้วก็คาดว่านะ คาดว่าอาจจะมีไปฟิตเนสกันช่วงเย็น แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวไม่แน่อาจจะต้องดูก่อน เพราะว่า เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยดี พอนอนไม่ดีอ่ะ การออกกำลังกายก็อาจจะ
พี่ซันนอนตอนไหน
อาจจะกลายเป็นการทำลายตัวเอง
พี่ซันนอนตอนไหนอ่ะ
นอนในห้องครัว
ฮะพูดจริง
That's fine เราอยู่แบบเราเคยไปกับฝึกกับหน่วยซีลมาแล้วอืม
อ่า
เราเข้าคอร์สที่ค่อนข้างจะดูเดือดมาแล้ว การแค่นี้ถือว่าจิ๊บจอย เดี๋ยว ผมจะให้ดูเด็กแว้นที่ออสโลนะครับ
ใช่
รออีกสักพักเดี๋ยวเราจะได้เห็นเด็กแว้นที่ออสโล เนี่ย เฮ้ยมันขึ้นฟุตบาทได้เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
เรียบร้อยเดี๋ยวเรา ต้องไปกันต่อแล้วมั้ง ไปเอาไปไปซื้อของที่มุงมา
อ่า
กลัวไม่ทันก็เลยต้องใช้สกูตเตอร์
เป็นไงมันไหมสกูตเตอร์
โอเคนะ
เขาเขาเขาคิดอะไรยังไง
จริงๆถ้าเราสมัครตั้งแต่แรกเราก็ไม่คงไม่ต้องเดินปวดขา
แล้วเขาคิดอะไรยังไง
เออเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทต่อ
สามสิบต่อครั้ง
ครั้งเลยเหรอ
เออ
ครั้งเลยเหรอ
ใช่ก็คิดผมไป สามสิบโคนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เก้าสิบบาท
แล้วมันจอดยังไงหมายถึงแบบ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เอ่อ
ถ้าเลิก
เอาเอาขาตั้งลง แล้วก็กด end line อ่ะ มันก็จะคิดคำนวณเรื่องของเวลาแล้วก็ เอ่อระยะทาง แต่ว่าเราต้องจอดตรงที่ parking ของมัน ถ้าเกิดว่าไม่จอดตรง parking จะผิด เหมือนกับว่าเราต้องถ่ายรูปส่งไปให้เขาว่าจอดในถูกถูกลักษณะอะไรเงี้ย เราขึ้นบ่ายสาม
เนี่ยเราควรเรา
มีของมาฝากให้ผมไหม
ควร
เดี๋ยวผมเอาของไปรอ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวพี่โน่
เสื้อผ้าของเอนัทไง ว่า
วนตรงนี้เส้นนี้อีกรอบหนึ่ง
จัดไปสิว่าไอ้ฟิว
แล้วก็กลับมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนขับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้น <coughs> รถไฟไปฮามา station นะครับ อาร์ อี สิบเก้า ไปไปไป ร้อนมาก
เลย ไป
Bro, come on. How are you?
I'm good.
Why? It's so hot. Why?
อาจจะ
Better,
ลืมเปิดแอร์
better. Very hot.
อ๋อหรือว่ามันเป็นโซนนะโซนร้อนโซนเย็น
ไม่น่าใช่
โซนเงียบ
หรือว่าที่เรามาแล้วมันไม่มีใครเลยเพราะว่ามันเสียเขาเลยไปนั่งที่อื่นกันหมด
จะเออก็ได้
คนที่มีปัญหาไม่ใช่ใคร
หน้าแดงมาก
เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ
หน้ามืด
ชินิจาชินิจา ออกมา พี่แต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ